โอ้ย ค่อยๆเด้อกี่มันสิพัง งานแรกได้นี่
โอ้ยม่วนหลายกันเจ๊ม่วนหลายม่วน
ไปยังว่าค่อย
อื้อหือ
หลายมากเลยอ่ะคุณน้องนะแบบว่าเหงื่อตกเหงื่อไหลใครย้อยเลยแบบว่าทำใจไม่ได้ทำใจที่จะแบบว่าต้องบอกลาคุณผู้ชมไม่ได้จริงๆนะเนี่ย
ใช่ไหม
แต่ตอนนี้เรามีแขกวิป
ครับ VIP
อ๋อเหรอ
อืม
พี่เหรอ
VIP
ไม่หนูก็ย่อซะเคยไงหนูเป็นคนชอบอะไรสั้นๆย่อตลอด
ถ้าเป็นภาษาใต้เนี่ยเขาว่าวิบเนี่ยนะแปลว่าโมโหโกรธจัดมาก
เหรอ ก็จัดมาแต่วันนี้คนข้างๆแขกข้างๆเนี่ยเขาเป็นผู้ชายหล่อหน้าตาดี
ใช่ ถูกต้อง
เราก็ให้อภัยเขานิดนึง
นิดนึง
ถึงแม้ว่าจะไม่ตรงเพศก็ตาม หรือเปล่าโอ๊ยออกสื่ออันนี้คือแบบไม่รู้จริงๆยังไงต้องพาคุณผู้ชมสวัสดีอีกรอบค่ะสวัสดีค่ะคุณ
อ่ะมา สวัสดีคร
ครับสวัสดี
ับ
เชน
ครับสวัสดีครับ
ขอตำแหน่งค่ะคุณเชนเป็นอะไรกับที่เดอะเดฟคะ
ผมเป็นผู้จัดการฝ่ายโฆษณานะครับ
ค่ะ
ก็ ง่ายๆสบายๆไม่มีอะไรมาก
ง่ายๆสบายๆเหมือนหน้าตาค่ะแต่ยังยากหมดคือจะเอาคุณเชนเนี่ยยาก
มากเลย
มากเลย ต้องผ่านหลายด่านมามีคุมจัดแบบเป็นมือขวาซะด้วยดิได้ข่าว
โอ้ไม่ยากเลยครับง่ายๆมาปุ๊บหิ้วไปเลยครับไป
ไอ้ยะ
ได้เลย
ยิ่งกว่าชิวาว่าอีกเหรอคะ นุกกี้ล้อแรงเลยปะไม่แรงใช่ปะ
แรงไม่แรง
ไม่แรงไม่แรงคุณเชนบอกง่ายไงฉันก็นึกถึงแบบว่าชิวาว่าแบบ take away แบบว่าขึ้นใส่กระเป๋าฉันก็เดินไปเลย
จิ๊บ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 
ได้ข่าวว่าเพิ่งพาน้องชิวาว่าไปโรงพยาบาลมาเอ๊ยยังไง
อ๋อป่วยครับป่วยผ่าตัด3 รู
3 โลเป็นเงินเท่าไหร่
หนู เท่าไหร่ฮะ
20,000เบาๆฮะ
อุ้ย20,000เบา
เบาๆค่ะปกติเอาผู้ชายเยอะกว่านี้
เฮ้ยไม่จริงนุกกี้ไปฟรีครับ
ๆว้าย
แต่แล้วคุณเชนแบบอัพราคาตัวเองนิดหนึ่งนิดหนึ่ง แหมถล่มตัวซะแน่ว่าแต่นุกกี้อยากจะรู้ช่วยประชาสัมพันธ์ให้คุณผู้ชมทราบนิดหนึ่งว่าแคมเปญหน้าที่จะให้ถ้าเกิดเราพลาดเนี่ยงานครั้งนี้เรามาปะทะบัวผันไม่ทันแล้วเนี่ยแคมเปญหน้าของ
อ่า
The Dave เป็นอะไรคะ
ก็ The Dave Man Club นะครับThe Dave Club นะฮะเรามีกิจกรรมสนุกๆเนี่ยให้ลูกค้าเนี่ย enjoy กับเราเนี่ยตลอดเวลาก็ปาร์ตี้นี้พลาดปุ๊บบัวผันไม่มาเซิร์งกันไม่ทันเนี่ยปาร์ตี้หน้าเลยแล้วกันครับโฟมปาร์ตี้เราเป็นเจ้าแรกที่จัด
ครับ
ค่ะ
ในผับแบบนี้นะฮะ
อืม ฮะ
สนุกจะล้วงจะเลื้อยจะดูดจะดื่มอะไรกันในใต้ฟองโฟม
จะล้วงจะเลื้อยจะดูดจะเดิม
ถ้าล้วงเลยอนุกี้พอแบบ imagine ได้แต่จะโดดจะเดิมมันจะโดดมันจะเดิมอะไรดีคะคุณแชนเอาว่าแต่ว่าเนี่ยวันนี้นุกกี้มาปะทะบัวผันละมาปะทะสีจันทร์เรียบร้อยแล้วแต่คุณผู้ชมบางท่านเนี่ยที่กำลังดูเราอยู่เนี่ยเขาไม่รู้ข่าวตรงนี้ไง
อืม
มันเกิดอาการแบบมาไม่ทันทีนี้ล่ะ next party ของ The Dave Club เนี่ยคืออะไรคะ
ครับ
สำหรับลูกค้านะครับที่มาไม่ทันไม่ได้มาม่วนกันกับเราเนี่ยบัวผันเนี่ยนะฮะ
ฮะ
ค่ะ
มากับเราวันที่ 28 นี้เลยนะครับโฟมปาร์ตี้
ค่ะ 28 กรกฎาคมคือแบบตกภาษาไทยไงแต่เอกภาษาอังกฤษกับเอกภาษาต่างชาติแบบว่า
ค่ะ โอเคเลิศนะ
ร้อนอะร้อนยังไงต้องขอข ขอบคุณคุณเชนมากๆนะคะ
ครับผม
ขอบคุณคุณเชนัค่ะ
ขอบคุณคร บ
สาวชนอาภาวะร ลงพนอนภาวะทุกวัน นี้เป็นอาจากนาเข้ากลง
คุณพี่คะ
คุณน้อง
รู้สึกว่าเรายังไม่หมด feel นะคะ
ยังค้างอะคุณน้องเขาเรียกว่ายังค้าง
แต่พอเถอะพอเถอะรู้สึกว่าแบบน้องดูเวลาแล้วถึงน้อง
ทำไมฮะ นาฬิกาดิจิทัล
ดิจิทัลนี่สั่งตัวมาจากอเมริกาเลยนะ
อเมริกา
อเมริกา
yeah
หนังแท้
ถูกต้อง ตัวขอโทษนะครับตัวเรือนเนี่ยเรืองแสงได้
เรื่องแสงได้มีแบบว่าเพชรวิบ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  ของเก๊จากเยาวราชคุณพี่
โอเค
ว่าไปค่ะ
มาเวลาหมดเวลา
เวลาหมดเวลา เราพลาดกันไม่ได้ที่ช่วงวุลีค่ะ
ซา
ราตรี
ราตรี
คุณเจ๊
ขาคุณน้อง
เจ๊เจ๊
ขา
ทำงานอย่าโอ้
แหมคุณพี่ก็ยังบอกว่ายังสนุกสนานอยู่เลยนะฮะ
นิดนึงคุณน้องก็
อ่ะมา
มาจัดมา
วลีฮา Zaratree วันนี้นะครับขอเสนอ
วลีที่ว่า
ว่า
เว่คุณน้องอุตส่าห์บอกให้เล่นแว่แล้วนะ
เอานะเอานะ
ตลอดนะคุณผู้ชมดูสิสมองนี่ไม่ได้คิดงานเลยจริงๆเอาแต่กินผู้ชายเป็นอาหารหลัก
ไม่ได้คุณน้องนานามาที่นี่ทีนะฮะ
เหรอได้ข่าวว่าเนี่ยตั้งแต่ต้นรายการยันท้ายรายการเนี่ยช่วงที่คุณผู้ชมไม่เห็นเนี่ย เจ๊แกไปล้วงลับตับแตกเด็กโคมาแล้วด้วยแหละ
ลังหลวงลับ ตับ ลับ
แล้วรู้สึกว่าจะเสียดื่มให้คุณน้องด้วยหรือเปล่า
วิตายแล้ว
ห้ามเอามาพูดเสียมันเสียทางโง่เสียดื่มน้องแค่แบบพี่ครับพี่ครับเลี้ยงดื่มผมนิดนึงได้ไหมครับอะไรอย่างเงี้ย
คือน้องเขาน่าเอ็นดูและน่าดูเอ็นนะฮะคุณผู้ชม
น่าดูเอ็น เอ็นดูเนี่ยน้องเคยได้ยินมาแต่น่าดูเอ็น
มันกลับหน้ากลับหลังกันนิดหน่อยนะฮะและลีฮา Zaratree วันนี้นะฮะก็คือผู้หญิงอย่าหยุดสวย
ค่ะ ค่ะ
เพราะผู้หญิงมีกล้วยก็สวยกว่า มีป้ากล้วยเธอ
ถ้าอย่างนี้คุณน้องเป็นชะนีอยู่แล้ว ตามวลีที่คุณพี่ว่าคุณน้องก็แค่พกกล้วยไปแบบสวยๆอาจจะเป็นต่างหูกล้วย
ค่ะ ค่ะ
หรือคาดผมกล้วย คุณน้องก็สวยกว่าชะนีทั่วไปแล้วสิ
นิดนึง
นิดนึง
นิดนึงแต่อย่างนั้นจะสวยกว่านะฮะ
อย่างนั้นก็ยังไงคุณพี่
อย่างที่มีกล้วยนะคะคุณน้อง
แบบว่าอริจิแบบเกิดขึ้นมาก็มีกล้วยเลย
ถูกต้องค่ะ
ผู้ชะนีผิดเพศ
วาย
ใช่ไหมคะ
ร้อนค่ะคุณผู้ชมดิฉันร้อนมากเลยตอนนี้
ร้อนมากเลยเหรอ
คุณน้องร้อนค่ะรู้สึกเข้าตัวยังไงไม่รู้
รู้สึกว่าคุณพี่มีกับเขาด้วยเหรอคะ คุณน้องนึกว่าคุณพี่ตัดไปแล้วเรียบร้อย
ยังพอมีบ้างค่ะคุณผู้ชม
ยังพอมีบ้างไปดีกว่าล่ะคุณผู้ชมนะแล้วก็อย่าลืมติดตามชมพวกเรา นุกกี้และนันนี่แล้วก็พิธีกรรับเชิญแซบซ่าในช่วงต่อๆไป
ครับ
ทุกๆวันเสาร์ 6:30 นนะคะ
ครับ
วันจันทร์ตอน 3:30 นแล้วก็วันพุธตอน 4:30 น
ครับ
หรือว่าถ้ามีอยากจะแบบว่าโพสต์ข้อความอยากจะมาเข้าร่วม activity กับพวกเราก็
นี่
มาที่ลิงก์เราได้
Facebook ได้เลย
ที่ www.facebook.com/zaratree
ราตรีได้เลย
เข้ามาแล้วทำอะไรได้บ้างคะข้างในเนี้ย
โพสต์นะครับโพสต์จิกกัดนันนี่นุกกี้พิธีกรรับเชิญได้หมดเลย
ได้หมดเลยจะมาแซบมาซ่าอยากจะโทรภาพเสียงอะไรอย่างเงี้ยก็จัดให้ได้หมดเลยใช่ไหม
ได้เลย ถูกต้อง
อ๋อ
ที่สุด
ที่สุดที่สุดได้ข่าวว่าตอนนี้เรามีกิจกรรมล่าสุดเนี่ยที่เราจะพาคุณผู้ชมมาไปเหล่าจีน
อืม จริงปะอืม
ใช่ไหมประกาศผลสิ้นเดือนตอนนี้มีผู้เข้าประกวดเนี่ย5ท่านแล้วหูยคะแนนเขากระทืบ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 ไลค์กัน
กระทืบไลฟ์จนคอมพิวเตอร์พังไปแล้วคุณผู้ชม
พังไปแล้วค่ะคุณผู้ชมกระทืบไลค์แต่เรายังต้องการอีก5ท่านที่เหลือ
ครับ ครับ เพราะฉะนั้น
เพราะเราตั้งปฏิญาณไว้ว่าอยากจะได้สัก10ท่านแบบไปกันแบบเหมารถตู้ไปหรืออาจจะเป็นรถบัสรถคอนเทนเนอร์อะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปแบบว่าด้วยงบ
อืม อืม ครับ
Zaratree ของเราแบบจะจัดอะไรเบาๆมันไม่ถูกต้องต้องยิ่งใหญ่อลังเวอร์ไว้ก่อนเวอร์ไว้ก่อนอย่าลืมนะคุณผู้ชมอีก 5ท่านถ้าท่านที่อยู่แล้วก็ช่วยไปช่วยจิกเพื่อนมากระทืบไลค์ต่อด้วยนะคะยังไงต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมค่ะเจอกันใหม่อาทิตย์หน้า
เวอร์ ครับ นะฮะ ใช่แล้ว
วันเสาร์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปเจ้ หมดเวลาแล้วคุณผู้ชมกลับบ้านไปเดี๋ยวนุกกี้กับพี่วิชชี่จะขอเข้าไปแรกข้างในต่อค่ะ
คุณน้อง
มีเมียแฟชั่น ได้ข่าวมาว่ามีเมียแฟชั่น หุ่นเธอสวยเหมือนดังอรพันธ์ทิ้งให้ฉันนอนภาวะอะไร แต่สาวนาบอก แต่สาวนาบอกอายคือแต่ไงนักก็เสิร์ฟเองมาเฮานักขึ้นไป หน้าตาหมมาคำสองยามแล้วก็ไม่นอนสองยามแล้วก็ไม่นอนเป่าเสียงภาษาละสองเงาแต่โสอาชนเราแต่โสอาชนเราเดินรักเขาก็ไปอะไรคุณจะมีใครรู้ว่าเราระทุมจะมีใครรู้ว่าเราระทุม สาวชนะเกิดมามี